สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาถามเพื่อนๆนะครับ ว่ามอไซค์ PCX ครับรุ่นนี้ครับ ตัว 2020 ครับ ก็คือมีปัญหาคือ กดเปิด รถไม่ได้ครับนี่ครับ กุญแจครับ จะกดปลดล็อกนะครับ นี่คือล็อกรถไว้นะครับ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แล้วก็กดปลดล็อกนะครับ ครับขึ้นไฟสีเหลืองปุ๊บรถก็ไม่ทำงานไม่ได้ครับ เราจะกดล็อกรถนะครับ นี่ครับ คือมันไม่ตอบสนองกับรถเลยนะครับ เนี่ยเรา มันก็ไม่ลงไม่ร้องอะไรเลยครับ เราก็กดปลดล็อกนะครับ มันกดปลดไม่ได้ครับ ใช่ไหมมันก็กดไม่ได้ครับ หรือจะกดเรียกรถนะครับเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรครับ ที่โหมดก็ปกติดีนะครับ ที่โหมดก็ปกติดี แต่ว่า มันไม่ยอมทำงานครับ ใช้การไม่ได้เลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในว่า มันเป็นยังไงรถคันนี้ นี่เรามาดูที่แบตเตอรี่มันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง รถคันยังใหญ่ครับดูแบตเตอรี่ครับ ดูแบตเตอรี่ครับ รถคันยังใหญ่ดูแบตเตอรี่เล็กๆเอง นี่ครับ เดี๋ยวผมจะถอดแบตเตอรี่มาให้ดูนะครับ ก็คือเบื้องต้นนะครับไอตัวฟิวส์นี่คือผมเช็คแล้วนะครับทุกตัวครับ ไม่ขาดนะครับเช็คก็คือฟิวส์ใช้งานได้ปกตินะครับ คือผมเช็คแล้ว บางคนอาจจะว่าฟิวส์ มันขาดหรือเปล่าก็คือผมเช็คแล้วครับ ฟิวส์ main ก็คือปกติครับ ตัวนี้ก็ปกติไม่ขาดตัวนี้ก็ไม่ขาดตัวนี้ก็ไม่ขาดครับ ผมเช็คแล้วครับ เดี๋ยวผมจะถอดแบตออกมาให้ดูนะ ว่ารถคันใหญ่ๆอ่ะแบตมันจะขนาดไหนครับ เนี่ยครับดูครับ แบตเตอรี่ครับของ PCX ครับ ปี 2020 ครับ เนี่ยดูครับ 5.3 แอมป์ครับ รถคันใหญ่ๆครับแบตเตอรี่มันเล็ก รถคันใหญ่ๆครับแบตเตอรี่มันเล็กมากเลยครับ ดูดิ เท่ากับคลิก125เลยครับเนี่ย แบตเตอรี่ขนาดเนี้ย แล้วรถมันต้องใช้ไฟเยอะครับมีสัญญาณการขโมยมีอะไรมากมายครับ แต่ทำไมให้แบตมาแค่นี้ครับ ฝากไปถึงบริษัทผู้ผลิตด้วยนะครับว่า อยากให้เพิ่มแบตที่มันลูกใหญ่ๆกว่านี้ครับ เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูครับว่า แบตมันมีไฟไหม เดี๋ยวเช็คให้ดูครับว่า แบตเตอรี่มันมีไฟไหม เนี่ย ไม่มีอะไรเลยเนี่ย แบตไม่มีไฟไม่โอ๊กไม่อาร์คเลยครับเนี่ย แบตไม่อาร์คเลยครับ แสดงว่าแบตเตอรี่นี้ก็คือ ไม่มีไฟแล้วครับ รถเพิ่ง ซื้อมาได้แค่ประมาณ 4-5 เดือนเองครับเนี่ย ก็คือจบแล้ว ใช้งานอะไรไม่ได้ คือแบตไม่มีไฟ คือผมจะเอาแบตเนี่ยไปชาร์จที่ร้านชาร์จครับ แล้วมาดูว่ามันจะใช้งานได้ไหมครับ ต้องแบตเนี่ยไปให้ร้านเขาชาร์จให้ ดูดิแบตลูกเล็กมากเลย 5.3 แอมป์ 90 CCA ไม่สมกับตัวรถเลยเนาะเดี๋ยวดิ นะฮะ รถคันอย่างใหญ่ แต่แบต เล็กนิดเดียว เนี่ย ดูครับให้ดู คันยังใหญ่ ดูแบบเท่านี้ เท่าฝ่ามือผมเนี่ย เท่ากับ Honda Click 125 เลย ฝากถึงผู้ผลิตนะครับไปถึงฝากไปถึงบริษัท Honda นะครับ ฝากไปถึง วิศวะนะครับวิศวกรนะครับ เนี่ยออกแบบให้มันสมกับ รถด้วยนะครับ รถคันใหญ่มันก็ต้องกินไฟเยอะอยู่แล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอาแบบเนี้ยไปชาร์จ แล้วค่อยมาดูกันว่ามันจะใช้งานได้ไหมครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ ดูคลิปต่อไปนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ